แล้วนะครับอ่ะวันนี้ขอห้าร้อยแชร์นะครับ วันนี้นะครับขอห้าร้อยแชร์นะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันแนวทางคนอื่นด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามเลขลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ทักมาในเพจหลายๆคนนะครับก็เดี๋ยวมาเอาวันนี้แล้วก็ ห้ามพลาดนะครับดูไลฟ์สดให้จบแล้วก็ทุกท่านใครที่อยู่ในไลฟ์นะครับทุกท่านคือผู้โชคดีนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้วางแนวทางรัฐบาลไทยให้ในกลุ่มนะครับผมจะไม่ได้วางแนวทางรัฐบาลไทยให้ในกลุ่มนะครับจะให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับจงภูมิใจไว้เลยว่าทุกท่านใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับทุกท่าน คือผู้โชคดีนะครับผมไลฟ์เสร็จผมจะลบทิ้งทันทีนะครับผมจะไม่เหลือไว้ให้อ่า ให้ดูย้อนหลังนะครับผมจะลบทิ้งทันทีสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะครับดีจังค่ะโอนะครับสวัสดีนะครับขอให้มีเงินเลี้ยง <laughs> ขอให้มีเงินเลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงแมวนะครับคุณสมหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านด้วยนะครับวันนี้ขอห้าร้อยแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับตอนนี้คนดูอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ท่านนะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแนวทางคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาให้เลขชุดลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามมานานแล้วนะครับทราบดีอยู่แล้วนะครับสำหรับสำหรับเลขชุดลอตเตอรี่นะครับถ้ามีมาให้เห็นก็มีมายาวๆเลยนะครับนะถ้ามีมาให้เห็นก็คือมีมายาวๆเลยสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้ผมอยากให้เน้นย้ำไปที่ศูนย์เป็นหลักเลยนะครับ สวัสดีครับนะครับตัวต่อไปนะครับ สวัสดี สองพันแปดร้อย คนด้วยนะครับให้เน้นไปที่ศูนย์เป็นหลักนะครับเพราะว่าเลขเด่นศูนย์มากนะครับ เลขค่อนข้างเด่นศูนย์นะครับงวดนี้นะครับผมก็เลยจะให้เด่นไปที่ศูนย์เป็นหลักนะครับเพราะว่างวดนี้นะครับเลขชุดลอตเตอรี่เข้ามาศูนย์ขอดาวโจรอเมริกาค่ะอยากได้ค่ะโอเคนะครับ เหมือนรู้เลขล่วงหน้าผมเลยนะ เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับผมชอบมากนะครับนะนะครับ งวดนี้เด่นที่ศูนย์เลยนะครับผมจะฟันไปที่ศูนย์อย่างเดียวนะครับผมจะฟันไปที่ศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับสวัสดีครับจะให้เน้นที่ศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ตัวตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ศูนย์ หกนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ จัดไปค่ะมาแน่นอนวิ่งศูนย์ เจ็ดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะนะครับ <coughs> สี่หกนะครับ อันนี้เป็นตัวรองแล้วนะนะครับเพราะว่าเลขศูนย์นะครับผมจะเน้นให้แค่นี้เลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับสวัสดีทั้ง สองพันเก้าร้อย คนนะครับที่สำหรับรัฐบาล นะครับแคบแล้วนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับคนกดเข้ามาเยอะมาก ผมกดเข้ามาเยอะมากนะครับเอาไงดีครับ อ่ะใครกันนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ ตัวอ่าเลขนะครับเดี๋ยวผมจะให้นะครับก็คือนะครับอันนี้เป็นชุดลอตเตอรี่นะครับผมจะให้ใบเดียวแล้วจบเลยนะครับผมจะให้วันนี้ใบเดียวแล้วจบเลยนะครับได้มาเลยค่ะดีใจค่ะนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะนะครับกดลิงก์กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบหน้านะครับนะตัวต่อไปนะครับ สี่เจ็ด นะครับ เข้าไปแล้วแต่เข้าไม่ได้นะครับกดเข้าได้นะนะครับอ่ะผมจะบอกยังไงดีนะครับเนี่ยคนกดเข้ามานะครับกดเข้าได้นะครับ กดเข้าได้นะนะครับผมจะบอกยังไงดีนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนให้ก่อนนะครับตัวเลขที่ผมคำนวณได้นะครับสำหรับเลขชุดงวดวันที่หนึ่งนะครับสำหรับเลขชุดงวดวันที่หนึ่งนี้นะครับผมคำนวณได้นะครับก็จะมีสองศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกนะครับแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดนะครับสำหรับเลขชุดลอตเตอรี่นะครับคำนวณมาให้แล้วนะครับนะคำนวณมาให้แล้วตามนี้ นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้สองหางนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้สองหาง นะครับนะนั่นก็คือนะครับ ตัวกลางเลยนะครับศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์หกนะครับ นะผมเน้นให้สองตัวนะครับสวัสดี สามพัน คนด้วยนะครับนะ เม็ดเดียวนะครับที่ผมจะให้เน้นนะครับ เผื่อใครที่งบน้อยนะครับผมจะ คัดแยกมาให้นะครับอันนี้นะครับเป็นตัวที่ สำหรับใครนะครับที่งบน้อยนะครับ งบน้อยนะครับ ตัวเดียวนะครับเผื่อใครที่นะครับผมอันนี้คือตัวที่เด่นที่สุดแล้วนะครับ นะผมจะเน้นไปที่ศูนย์เป็นหลักนะครับผมจะเน้นไปที่ศูนย์เป็นหลักนะครับเผื่อใครที่อยากได้งบน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับจริงๆผมจะให้ห้าหางนะครับแต่ว่าผมจะให้ห้าตัวนะครับแต่ว่าใครมีคนบอกว่าอาจารย์ขอตัวตัวเดียวนะครับ นะบอกว่าอาจารย์อาจารย์ขอตัวเดียวนะครับเผื่อใครที่งบน้อยก็ตัวนี้เลยนะครับนะผมให้ได้แค่แนวทางนะครับผมเน้นย้ำอีกรอบนะครับว่าผมไม่ใช่เทวดานะครับผมเป็นคนที่มาให้แนวทาง นะครับก็ทุกการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วก็ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชอบตัวไหนนะครับถ้าชอบก็ตามได้ถ้าไม่ชอบนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ มาไม่ทันค่ะขอดาวโจนส์ ยู เอส เอ ใหม่นะครับอ่ะใครแคปอันนี้แล้วนะครับขอให้พิมพ์คำว่าปังให้ผมเดี๋ยวผมจะให้แคปดาวโจนส์อเมริกานะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปดาวโจนส์อเมริกาใครแคปอันนี้แล้วนะครับให้พิมพ์คำว่าปังให้ผมทีนะครับ แบบสุดๆเลยนะครับยังไงก็มีมาเห็นแน่นอนนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะนะครับทั้งที่อ่านคอมเมนต์ทันแล้วก็ไม่ทันนะครับ ชอบค่ะศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่เนี่ยผม ผมชอบเลขศูนย์นะครับ ยังไงแน่นอนนะครับชอบมากนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ นะครับ